แล้ววันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาดูเกมที่มีชื่อว่า Head Score นะครับ ของผมนะมันจะมากับโกงเลยนะครับก็คือโกงเลย โหลดมาแล้วเล่นแล้วโกงเลยนะครับโอเคพูดง่ายๆ ก็คือถ้าเราโหลดใน Play Store ธรรมดานะมันก็จะ ตัวละครทุกตัวก็จะไม่ปลดล็อกนะครับก็ต้องเล่นเอาเองนะครับ แล้วก็เงินก็ไม่มีเยอะด้วยนะครับ ต้องหาเองแต่ของผมนะโหลดเอาแต่ถ้าใครอยากให้ผมสอนโหลดก็บอกได้นะครับโอเค บอกได้ที่คอมเมนต์เลยโอเคตอนนี้เราก็จะมารีวิวกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะชื่อว่าอะไรแหละอาเซตใช่ไหมก็คือ ดวลกันเล่นๆนะครับ ดวลธรรมดาครับสู้กันเตะบอลธรรมดานะครับส่วนอันที่สองก็คือทัวร์นาเมนต์นะครับก็คือ แข่งกับคนทั่วโลกนั่นเองนะครับโอเค เราจะคลิปนี้เราจะมา เล่นคร่าวๆกันก่อนนะโอเคด้วยการแข่งทัวร์นาเมนต์นะตัวละครที่ผมชอบก็คือ คนไทยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ด้วยนะของทีมไหนก็แล้วแต่ถ้าคนอยากได้ก็ อยากแล้วก็บอกก็เลือกเอานะครับ ผมชอบประเทศไทยครับเพราะว่า ถ้ามาตาเป็นทอร์นาโดหรือเมเทโอนั่นเองครับงั้นเราไปดูกันเลย เจ้าก็จะมีการจับคู่ก็แข่งกันนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราได้หนึ่งลูกครับ สองลูกแล้วเราได้สองลูกแล้วโอเค โอ้ยท่าไม่ตายนะเกมนี้มีท่าไม่ตายด้วยนะ ดีมากเลยชอบชอบชอบ วิดีโอชุด ไม่เป็นไร เราแข่งทัวร์นาเมนต์เสร็จเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปดูการตั้งค่านิดหน่อยนะไม่ใช่ตั้งค่าอัปเกรดนู่นนี่นั่นเองครับ วิดีโอชุดนะครับโอเค สวย อุ้ย อุ้ย แพ้ ตอนนี้เรานำอยู่5-3นะ เฮ้ย เกือบแล้ว เมเทโอ บิ๊ก ไป ก็แต่ละตัว ตัวละครบางตัวก็จะมีท่าไม้ตาย2ประเภทนะอย่างเช่นเมื่อกี้เป็นอุกกาบาตลูกใหญ่นะครับ ถ้าเป็นธรรมดาก็อุกกาบาตลูกเล็กใช่ไหม ถ้าใครสังเกตดีๆนะ เนี่ยอุกกาบาตลูกเล็กอันนี้เมื่อกี้อุกกาบาตลูกใหญ่เข้าใจ พอเข้าใจอยู่นะ เข้าเดี๋ยวเข้าเข้า สวย8-5แล้ว ชนะครับผม ใสๆ ต่อไปเราแข่งกับ ประเทศอะไรเนี่ย แข่งกับหุ่นยนต์ ในตัวนี้มีท่าไม้ตาย2ประเภทนั่นเอง ประเภทแรกก็คือใช้กำปั้น ประเภทที่2ก็คือใช้ บาซูก้า บิสไซอะไรก็ว่าไป ไม่ต้องทำอะไรเราก็นำแล้วแหละ 3-0เนี่ย ตีไงอุ้ยสวนกลับไป เมื่อกี้เตะสวนกลับนะครับ ถ้าศัตรูใช้ท่าไม้ตายมาแล้วเรากดคลิกนะครับมันก็จะสวนกลับนั่นเอง เมเดโอชูดไปไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเตะซ้ำไม่โดนไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้ยสวนกลับไม่ได้เสียดาย เมเทโอชิบิกา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าไม่ตายอันนี้มันรับยากมาก อะไรกันแล้วกันหนาฮะ ไม่ไหวแล้วเว้ย เมเทโอชูด เฮ้ยลืมไปโอ้เข้า เมื่อกี้เอฟเฟกต์อลังการมากก็เลยนี่บิ๊กเมเทโอเข้าครับผม ถ้าใครอยากให้ผมสอนโลโก้คอมเมนต์ใต้คลิปนะ ต่อไปครับ ทีมชนะเลิศ แข่งกับไอ้ดูหนวดเฟี้ยว ตั้งชื่อแล้วก็ว่าไป เยอะยา เฮ้ยลุงเนี่ยโอ้ เว้ยเข้าครับผมนำแล้ว 1-0เราแนะนำ แล้วก็ 2-0แล้ว 2-0แล้วโอ้ย ชื่อเข้าลืมไปถ้าไม่ตายนี้ของ ลุงคนนี้นะครับ บิ๊กเมเทโอไป ถ้าอยากใช้ท่า Big Meteor ก็ต้อง ยิงตรง กลางสนามนะมันถึงจะได้ท่า Big Meteor ถ้าเรายิงตรงเนี่ยใกล้ๆโกหน้าโกมันเนี่ยก็จะ หายละลืม ไม่ได้พูดเยอะเลย ไม่เป็นไร นี่เมเทโอชูดไปครับผมสวยสวย ไม่ให้ลุงใช้ท่าไม่ตายได้หรอก รอ กันได้ครับผมสวย โอ้โหเข้าโกตัวเอง เมเทโอชูดไปเข้าครับผม โอ้ย เริ่มสถานการณ์เริ่มแย่ลงแล้วเมเทโอชูดไป เฮ้ย ชนะไหม เย้ชนะ victory เป็นชิงแชมป์โลกแล้ว ก็นะครับ ก็ถ้าใครอยากอันนี้นะครับให้ตัวละครเรามาเก่งขึ้นก็กดเข้าไปที่คำว่า Asset นะครับแล้วก็ มุมซ้ายล่างก็จะมีรูปอัปเกรดกับ costume นะครับก็ ให้กดอัปเกรดไปก็จะมีคำว่า Speed Kick Jump Dash Power Survival นะครับ Speed ก็คือวิ่งเร็ว Kick ก็คือเตะเก่งอะไรประมาณนั้น Jump ก็คือกระโดดสูง Dash ก็คือที่เรากด วิ่ง2ครั้งแล้วก็จะ dash นะ Power คือถ้าเรา อัพให้มันจนเต็มนะ Power พลังของเราก็จะชาร์จเร็วขึ้นนะครับ ก็จะใช้ท่าไม้ตายได้เยอะได้หลายครั้งนะครับก็ Survival ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคถ้า ใครอยากให้ผมสอนโกงหรือสอนโหลดอันนี้ที่มันโกงได้ก็บอกมานะเดี๋ยวผม อัปเกรดก่อนเลย ให้มันเต็มไปเลย เพราะยังไงเงินก็เยอะอยู่แล้วนะ ผมไม่ได้เติมตังค์นะ มันโกงมาให้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> ต่อไป costume นะถ้าใครอยากได้ costume จะต้องไปเล่นอันนี้ครับ แต่คำว่า survival นะถ้าเราไปเล่น survival ให้ครบก็จะได้ costume มา1ชิ้นนะโอเคประมาณนั้นโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปด้วยครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
You and I.